สลามอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เนี่ยวันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างโจทย์2โจทย์เนี่ยครับ คือการแก้สมการ i อยู่ข้างล่างครับ เราจะเห็นได้ว่า i เนี่ยครับ ไม่สามารถอยู่ข้างล่างได้ เราต้องแก้ให้ i อยู่ข้างล่างที่มันหายไปครับ ดังนั้นเราก็เขียนตั้งไว้ก่อนครับ จากโจทย์ที่เขาให้มา3บวก 4i ส่วนด้วย2บวก 3i เราจะเห็นได้ว่า i มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็สามารถใช้ conjugate ได้ครับ ก็คือว่าการ conjugate นั่นนี่ก็คือการเปลี่ยนเครื่องหมายของ การเปลี่ยนเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลางครับ จากบวกเป็นลบหรือจากลบเป็นบวกก็ได้ครับ ก็คือว่าเป็น2ลบ 3i ส่วนด้วย2ลบ 3i ครับ ดังนั้นเราก็มาจับคูณกันครับ ข้างบนกับข้างบนก่อนครับ ก็คือ3กับ2ใช่ไหมครับ3 3 3 2 6 3 3 9ลบ 9i บวก อันนี้ต่อครับก็คือ4 4 2 8 8i แล้วก็ลบ 12i ครับ แล้วก็เราอย่าลืมครับว่า i คูณ i ก็คือ i กำลังสองครับ ต่อมาข้างล่างครับ ข้างล่างเราสังเกตได้ว่าเลขเหมือนกัน ข้างหน้าและข้างหลังแต่เครื่องหมายต่างกัน ก็จะเข้าสู่ ผลต่างกำลังสองคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เราก็จะได้2กำลังสองลบ 3i ทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้นเราก็ไปจับให้มันบวกลบกันให้หมดครับ ส่วนตรงนี้ครับ ก็คือ i กำลังสองใช่ไหมครับ i กำลังสอง i กำลังสองเนี่ยครับเท่ากับลบ1ดังนั้นลบ12คูณด้วยลบ1จะเท่ากับ บวก12ครับ ดังนั้น 12i กำลังสองก็คือบวก12ครับ แล้วก็เราก็เอาจับคู่ครับส่วนจินตภาพกับส่วนจินตภาพส่วนจริงกับส่วนจริงครับก็คือว่า บวก12บวก6ก็จะได้บวก18ครับก็ได้18 18ลบ 9i บวก i ก็จะได้ลบ i ครับ ส่วนด้วย2กำลังสองได้4ครับ ลบ 3 3กำลังสองได้9ครับ i กำลังสองได้ลบ1ครับ ดังนั้นเราก็จะได้ เท่ากับ18 ลบ i ส่วนด้วยลบ9ลบ1ก็คือได้บวกครับลบเจอลบได้บวกครับ ลบเจอลบเป็นคูณคือได้บวกครับลบ9กับลบ1คือได้ บวก9ครับ4บวก9จากนั้นคำตอบสุดท้ายที่เราได้คือ18ลบ i ส่วนด้วย9บวก4ก็คือ13ครับ ไปดูข้อต่อไปเลยนะครับ คือข้อที่2ครับก็เหมือนเดิมครับ เราตั้งสมการของเราครับ i อยู่ข้างล่างเราสามารถคอนจูเกตได้ครับก็คือเป็นลบ3ลบ 4i การที่เราจะคอนจูเกตเนี่ยครับก็คือว่า เราแค่เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางครับไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนเครื่องหมายข้างหน้า ด้วยครับก็คือแค่เราเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางครับ ดังนั้นเราก็จับ คูณกันเลยครับลบ3คูณลบ2ได้ลบ6ครับ2คูณลบ4ได้ลบ 8i ครับ3คูณลบ3ได้ ลบ 9i ครับ และ 3i คูณลบ 4i ได้ ลบ 12i กำลังสองครับ ส่วนด้วย ก็จะเข้าสูตรข้างหน้าครับก็จะเข้าสูตรผลต่างกำลังสองจะเห็นได้ว่าเลขข้างหน้ากับเลขข้างหลังทั้งสองเนี่ยเหมือนกันครับแต่เครื่องหมายต่างกันสามารถเข้าสูตรผลต่างกำลังสองคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยครับ แล้วเราก็จะเขียนได้ว่าลบ3กำลังสองลบ 4i ทั้งหมดกำลังสองเราอย่าลืม i ด้วยนะครับติด i มาด้วย ดังนั้นเราก็จะแก้สมการ i ที่เป็น i กำลังสองเนี่ยครับก็คือ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมครับ ลบหนึ่งดังนั้นลบ12